สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torry Sniper ยาฮูและในตอนนี้เราอยู่กันใน Vehicle Legends กันอีกครั้งนะครับ เนื่องจากว่าเขามีรถอัปเดตเข้ามาใหม่และมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย คันนี้เลยครับทุกคนฮะ Spende จี ที สอง เอส นะ ก็คือ Porsche นั่นเองนะ จี ที สอง อาร์ เอส แนวๆนี้นะฮะ โอ้โห เท่ไหม ราคาเขาก็ไม่แพงนะครับ สองแสน เครดิตเท่านั้นนะ โดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะ สวยงามนะฮะ ข้างในมี roll bar มาให้ด้วยนะ แล้วก็มีเบาะ bucket seat แบบ cool ๆนะครับ ผมจะเปิดประตูรถให้ดูนะ open มา นี่เลยครับ ก็ตรงนี้จะเป็นที่เก็บสัมภาระของเขาแล้วก็ประตูอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นเครื่อง เครื่องเขาจะอยู่ด้านหลังเนาะ ส่วนแดชบอร์ดตรงนี้ก็สวยงามมากเลยอะโอ้โห ทุกคนดูดิ ละเอียดมากเลยนะเฟี้ยวมาก เอาละฮะ ความเร็วสูงสุดเครื่องเดิมของเขาอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย สามจุดสอง วิ braking เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์และ handling หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดคันนี้กันเลย สาม สอง หนึ่ง purchase มาเรียบร้อย เราไปดูกันเลยครับ มาครับทุกคนฮะ Spende จี ที สอง ผมขอเลือกเจ้ามาเลย โอ้โห มีเสียงสตาร์ทเครื่องนะทุกคนนะ ดังงูนนิดนึงนะ เอาละฮะ เดี๋ยวจะลองเออเบิ้ลเครื่องให้ฟังกันนิดนึงแล้วกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง มา และนั่นก็คือเสียงของเขานะทุกคน เออ แล้วใจไหมเออ เปิดประตูหน่อย นี่ เส้นสายเขาสวยนะ ออกตัดฟ้าๆนะทุกคน เท่มากนะ เป็นไง ดูดีนะ ดูดีนะ เอาละฮะทุกคนครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันบ้างนะฮะ และนี่ก็คือภายในแดชบอร์ดของเขานะครับทุกคนฮะ จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดกับลายเส้นสีฟ้านะครับ มีนาฬิกาอยู่ตรงกลางนะครับ หัวเกียร์มีสีเหลืองนิดนึง สวยมากนะแดชบอร์ดนะ นี่เรือนไมล์นะครับ ใช้งานได้ติดปกตินะครับ โอเค ข้างบนไม่มีซันรูฟนะครับ มี roll bar แบบนี้เลยนะ roll bar อันใหญ่มากก็เท่มากนะครับ เบาะก็เป็นแบบนี้เลย bucket seat เพื่อการนั่งที่กระชับในการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงของเจ้ารถคันนี้นั่นเอง โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปลองโช้คช่วงล่างเดิมๆของเขากันเลยดีกว่านะว่ามันจะโหดแค่ไหนนะ เอาละครับทุกคนฮะ แล้วเราจะลองโช้คแบบธรรมดามันก็จะดูแบบธรรมดาเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะเราก็เลยจัดเป็นโช้คแบบ monster มานะนี่ เดี๋ยวเราจะไปลองดูนะว่ามันจะเด้งแค่ไหนนะ เออ ไป ไปกันเลย ดูดิเท่มากทุกคน มา มาแบบโช้คสูงนะ อันนี้แบบเดิมๆให้ดูก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปแต่งซิ่งกันนะ ว่ามันจะเด้งแค่ไหนจริงไหม เอาละฮะ มา เราก็มาขึ้นทางนี้ก่อนเลย เอ้ยลื่นนิดนึงนะ นี่ ดูดูดู ดูการควบคุมของเขานะ ขนาดลื่นแล้วยังไม่เป็นไรนะ ลงน้ำนิดนึง เออ ใช้ได้นะ ใช้ได้นะ เอาละฮะ และที่เราจะลองโช้คมันก็ต้องอยู่ตรงนี้จริงปะ ไปไป ไปไปโอ้โหดึง โอ้โห ทุกคนเป็นไง การควบคุมดีมากนะ ขนาดลื่นมันก็ มันก็ยังดีนะเนี่ย โอเค โอ้โห ใช้ได้นะ ใช้ได้นะ เอาละฮะ ขออีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง ดึง โอ้โห ทุกคน เป็นไงล่ะ <laughs> เออ ก็ทำโช้คสูงขนาดนี้ไม่ว่าคันไหนมันก็เด้งงั้นแหละนะฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับเจ้าโช้คของเขานะโหดจริงๆเลยนะโช้ค Monster นะ มากันต่อที่โค้งตรงนี้เลยนะครับทุกคนฮะเดี๋ยวเราจะลองไปเหินดูนะว่าโช้คเนี่ยจะนุ่มแค่ไหนนะเออเมื่อกี้ก็รู้สึกว่านุ่มเลยนะแล้วก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งครับการควบคุมของเจ้ารถคันนี้ดีมากนะขับง่ายมากเอาละเราจะมี ramp อยู่หน้าเราก็จะเหินข้าม racing ตรงนี้เลย highway race โอ้โห จึงโอ้โห <laughs> ยังข้ามไม่ได้นะครับยังแรงไม่พอนะแต่ว่าโช้คนี่นุ่มมากเลยนะเอาละครับทุกคนฮะและเราก็มาที่ประภาคารกันต่อนะครับว่าจะเหินได้ไกลไหมสำหรับเครื่องเดิมของเขาเนี่ยนะครับตอนนี้สองร้อยกว่าแล้วนะฮะ โอเคโอเคโอเคไป โอ้โห ดึงโอ้โหได้แค่นี้ครับทุกคนฮะ <laughs> ยังไม่สามารถขึ้นเขาได้นะครับเอาละเดี๋ยวเราเอาเจ้าคันนี้เนี่ยไปแต่งกันเลยดีกว่ามาแล้วครับเท่ไหมเอ่ย Porsche นะ จี ที สอง อาร์ เอส นะฮะโอ้โหสวยจริงและในตอนนี้เราก็อยู่กันบน Penthouse Garage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนฮะตอนนี้โช้คเนี่ยมันสูงเกินไปเราก็มาเริ่มกันที่ suspension ก่อนเลยแล้วกันนะฮะเราก็จะใช้เป็นแบบ ground scraper นะโรตี้อ่ะและ suspension stiffness เราก็จะใช้เป็น racing นั่นเองและก็มากันที่ยางเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะเราก็จะใช้เป็น drift นะเพื่อความเท่นะล้อก็จะดูโตแบบนี้เลยนะเออไปกันต่อที่ performance นะครับและและผมลืมบอกว่ามีว้าว body ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันผมคิดว่าน่าจะใส่ได้แต่สปอยเลอร์แหละมาแต่ง performance ก่อนนะ Force Induction นะครับ Super Charge หกหมื่น Drivetrain นะครับก็เป็น All Wheel Drive อยู่แล้วนะเครื่องเดิมนะใช้ได้เลยของดีนะครับ Engine Upgrade เราก็ใช้เป็น Engine Upgrade สี่นะฮะ แปดหมื่นห้าพัน และ Braking นะครับ Pro Brake นะ สี่หมื่น เครดิตโอ้โหจบด้วย Transmission ระบบเกียร์นะฮะ สามหมื่นห้าพัน เครดิตเออเรียบร้อยแรงแน่นอนและที่มันจะเท่ใช่ไหมทุกคนก็คือ body ใช่ไหมมาดูกันอู้ทุกคนมี front bumper กับ roll cage แท้ไม่มีสปอยเลอร์นะแต่แปลกเนาะเออปกติรถมันจะมีสปอยเลอร์มาให้นะอย่างน้อยๆเนี่ยแต่คันนี้ไม่มีนะครับมีแต่ front bumper กับ roll cage ซะงั้นอ่ะเรามาดู front bumper กันก่อนเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะครับตอนนี้เราใส่เป็นสต็อกนะครับของเดิมคืออันนี้นะฮะและถ้าเราจะใส่ front bumper แต่งก็จะเป็นอันนี้นะครับ หนึ่งพัน เครดิตนะใส่เข้ามาโอ้โหทุกคนดูมันแทบจะไม่แตกต่างเลยนะฮะสิ่งที่แตกต่างนะคืออะไรรู้ไหมทุกคนคือ grip ดำๆตรงนี้ตรงนี้สังเกตไหมฮะดูที่เมาส์นะฮะตรงนี้จะไม่มี grip ดำๆนะแต่อันนี้มันจะมี grip ดำๆนะเห็นไหมเนี่ยฮะมันคือไอ้ grip ตรงนี้นิดเดียวอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีแล้วกันนี่เห็นไหม โอเคนะฮะเห็นถึงความแตกต่างนะนิดเดียวจริงๆอ่ะคือแบบไม่ต้องทำมาก็ได้อ่ะเออ <laughs> ไปกันต่อที่ roll cage นะครับอันนี้ก็จะเป็น roll cage ของเดิมนะทุกคนแต่อันนี้เนี่ยจะเป็น roll cage แบบ remove ก็คือเอา roll cage ออกก็คือไม่เท่นะครับนี่โอ้โห ทำไปเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> เราก็ต้องชอบแบบมี roll cage สิไอเราคิดว่าจะแต่ง roll cage เพิ่มขึ้นมาถึงด้านหน้านะไม่ใช่นะฮะเป็นการเอา roll cage ออกเฉยๆนะแต่งก็เหมือนไม่ได้แต่งเลยแฮะเจ้าคันนี้เออน่าผิดหวังจริงๆเลยมากันต่อที่ Appearance กันเลยแล้วกันนะครับทุกคนฮะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะใช้เป็นสีแล้วก็ skin ด้วยแล้วกันนะสีที่เราจะใช้นะครับเอาสีอะไรดีฮะเดี๋ยวมาดูกันครับเอาละครับผมและนี่ก็คือสีที่ผมจะใช้นะฮะสีเหลืองโอ้โห ดูดิทุกคนมันฉ่ำมากเลยนะ สีเหลืองที่แบบสว่างสว่างแบบนี้นะ แล้วก็ไปกันต่อที่ Material ก็เป็น Glossy นั่นแหละนะครับ แบบนี้แล้วก็ skin นะฮะ ลองดู Rainbow Candy นะครับ จะเป็นยังไงโอ้โหสวยไหมไม่สวยนะ ลองดู White Yellow Shape นะครับ อันนี้ก็จะแนวเหลืองๆเลย เออโหทุกคน ผมคิดว่าไม่ใส่ลายดีกว่ามั้งเนี่ย Monster Truck skin นะฮะ แบบนี้ camo นะฮะ เออ คาร์บอนแล้วเป็นยังไง นี่คาร์บอนนะครับโอสปิลนะครับโอ้ย อันนี้เป็นสีเขียวเฉยเลย ลาย pattern นะฮะ เออ อันนี้เขียวเหลืองดำเหลืองดำ เรามาลองดูลายไฟกันบ้างดีกว่านะ ว่าจะเป็นไฟเหลืองไหมอ๋อ เหลืองนะ เออ นี่ก็สวยนะทุกคนนะ มาดูแบงค์ดอลลาร์กันบ้างครับ แบงค์ดอลลาร์เหลือง เอ้ย นี่ก็สวยนะ และลายที่ผมจะใช้ก็คือลายไฟแล้วกันนะครับทุกคนแบบนี้เลย มากันต่อที่ alternate color นะครับ สีภายในผมคิดว่ามันจะเป็นสีไอ้ grip เนี่ยครับ สีเส้นด้ายเนี่ย สีน้ำเงินเนี่ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูเลยนะ มาจริงด้วยฮะ นี่สว่างขึ้นนะครับ ผมดันสีมันสว่างขึ้น ลองดูสีแดงนะครับ นี่สีแดงจะประมาณนี้ เรามาดูสีเขียวกันบ้างครับ นี่เลยเอ้ยเท่ปะดูดีนะ แต่สีฟ้าของเดิมมันก็สวยนะทุกคนครับ และสีที่เราจะใช้นะฮะ นั่นก็คือสีแดงไหมสีเขียวดีกว่า นี่เขียวกับไฟนะ ไปกันต่อ มาที่ล้อนะฮะ เฮ้ย ล้อมีอะไรเพิ่มเข้ามาเต็มเลยทุกคน rim color rim alternate color rim type นะครับ default แล้วก็ custom ลองดู default ดิ อ๋อ rim type default คือนี้เหรอ และ rim type custom เป็นยังไง อ๋อ rim type custom มีลายล้อมาใหม่ครับทุกคนฮะ ดูลายดาวนะครับเฮ้ย ดูสวยว่ะทุกคน ดูดิ ว้าว เฮ้ย ล้อใหม่ๆเต็มเลยนะ แต่รอบนี้น่าจะใช้ลายอันนี้ไปก่อนเอาฮะ เรามาเลือกสีกันดีกว่าโอ้เท่ขึ้นเยอะเลยแฮะทุกคนฮะ เอาล้อสีเขียวสีลายกับข้างในเลยไหม สีเดียวกับข้างในเลยไหมเนี่ย เท่มากเลยนะ เออถ้ามีดิสเบรกนี่จะว้าวมากเลยนะ แบบอะไรนะ Driving Empire นะครับ โอเคครับทุกคนฮะ และนี่ก็คือสีล้อที่เราได้เลือกใช้นะ จะเป็นเขียวแบบเหมือนสะท้อนแสงนะ แล้วก็ตัดกับลายไฟของรถเรานะ เท่ไปไหนเนี่ยโอ้โหยมากันที่สีไฟหน้านะครับ เราก็จะใช้สีไฟหน้าเป็นสีเขียวดีไหมเนาะหรือว่าจะเป็นสีแดงดีล่ะดุดุนะครับ ผมน่าจะเอาเป็นสีแนวนี้แล้วกันนะ ฟ้าฟ้านะทุกคนนี่ แล้วก็แนวสว่างอย่างนี้เลย และมากันที่ Underglow นะฮะ มาเปิด Underglow ก่อน สองหมื่นห้าพัน และสี Underglow ภายในที่เราจะใช้นะครับ นั่นก็คืออันน่าจะออกแนวชมพูหน่อยนะ ชมพูสว่างสว่างแบบนี้นะครับ ออกม่วงๆเนาะ อืม เรียบร้อยนะฮะ มากันต่อที่ Tire Smoke Color นะ ผมน่าจะเอาเป็นสีแดงอะนะครับ ให้มัน burn ยางมันแบบเหมือนไฟนรกแดงๆ อะไรอย่างนี้เลย โอเค เรียบร้อย แล้วก็ Blinker Color นี่คืออะไรวะ Blinker นะครับ มาดูกันฮะ เออน่าจะเป็นไฟเลี้ยวครับทุกคน นี่นี่เห็นไหมนิดๆนะ ไฟเลี้ยวขอเป็นสีชมพูเลยแล้วกันนะ นี่เห็นไหมทุกคน ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้มันสว่างหน่อยแบบนี้นะครับ ให้มันสีสว่างนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ ว่าแต่เกมนี้มันเปิดไฟเลี้ยวได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวต้องลองไปดูนะครับ นี่จะเป็นสีไฟตรงนี้นะ เฮ้ย ดูดีนะ เอาแล้วทุกคนเท่านี้ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยนะฮะ มันต้องเท่มาก let's go และนี่ก็คือเจ้า Spende จี ที สอง ในยามราตรีนะทุกคนนะ เออ สวยไหมเอ่ยทุกคนครับ นี่คือไฟใต้ท้องรถนะ แล้วก็ไฟหน้านะ สวยมากเลยอะแต่ผมคิดว่าเจ้าเกมนี้เนี่ย เออ มันเปิดไฟเลี้ยวไม่ได้นะ หรือใครเปิดได้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ และเดี๋ยวผมก็จะปรับให้มันเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะทุกคนครับ นี่เลย เพื่อที่จะให้ burn ยางโชว์เอ่อสีของควันของล้อนะ ควันของยาง เออ มา นี่ <laughs> โอเค เนี่ยทุกคน ยางกระหลุดมาจากนรกนะเหมือนเป็นไฟโลกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเอ่อพุ่งไปตรงนู้นเลยแล้วกันนะครับสวยนะสามสองหนึ่ง here we go ไปโหดูไฟท่อดิไฟออกท่อดิทุกคน ยังโหดนะ เสียงนุ่มๆนะ แต่ดูโหดนะ ไปจ้าโอ้โห เท่ไหมยาฮู บินไปแล้ว Porsche จี ที เอส โอ้โห จี ที สอง อาร์ เอส เออ ไปกันต่อครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูเวลาใน drag race กันบ้างนะฮะ Lady and Gentlemen ตอนนี้เราอยู่กันบน drag race นะครับ จะวางเจ้าตัวนี้อีกไปแล้ว โอ้โห เท่ไหมเท่ไหมทุกคน ดูล้อเขาดูล้อเขา ไปครับ จบไปกี่วิเนี่ย โอ้โห เกือบแปดวินะ <laughs> เออใช้ได้อยู่ เจ็ดจุดเก้าสาม วินะครับ ไม่ถึง แปด วิก็โอเคนะ มากันต่อที่ Highway Race นะครับ Lady and Gentlemen สาม สอง หนึ่ง ไปครับโอ้โห มุมนี้มันเท่นะ มุมนี้นะ มุมล้อหลังนะ เออ เอาครับ เดี๋ยวเรามาดูความเร็วสูงสุดกันด้วยนะ โอเค ไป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 สองร้อยเก้าสิบแล้ว อัดไนโตรเข้าไปอีก สามร้อยเท่าไหร่โหสามร้อยหกสิบเลยเหรอ ความเร็วตึงๆอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นะทุกคน แบบไม่กดไนโตรนะ ไนโตรไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะกดไนโตรแบบเต็มๆขาลงนะ มาดูความเร็ว top speed กัน top speed สูงสุดนะครับ ขาลงมา สาม สอง หนึ่ง here we go ไปแล้วจ้าโอ้โหสามร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าเก้าทุกคน โอ้โห จะสี่ร้อยกูอยู่แล้วอ่ะ อีกอีกหนึ่งกิโล อีกอีกหนึ่งอ่ะนะครับ อีกหนึ่งอ่ะ จบ highway race ไปที่ สามสิบสามจุดห้าหก วินะ ก็ถือว่า เออก็ไม่ได้แรงมากนะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ แต่มันก็เท่ไง เอาละฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเหินข้าม highway race กันหน่อยนะ ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะข้ามเออถนนได้หรือเปล่านะ เออ ถ้ารถแรงจริงเนี่ยต้องข้ามได้ ต้องข้ามได้เท่านั้นจ้าฮู ข้ามได้ว่ะ โอ้โห สุดยอดเลย ข้ามได้ก็ถือว่าเป็น เอ้ย ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีนะครับ และรถที่ดีที่แท้จริงครับทุกคน มันต้องขึ้นเขาได้นะ เหินและขึ้นเขาได้นะ เอาละฮะ มา เปิดยางกันก่อนเลย เอ้ย โอ้โห ควันท่วมนะ ควันท่วมนะ อื้อหือ โหดไหม โหดไหม ดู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 ทรมานยางฮะ เปิดจนกว่ายางจะแตกกันเลย เออ โอเค สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้โห ผมว่าทรงรถคันนี้มันสวยนะ มันน่าจะมีสไปเลอร์เนาะ เออ เสียดายเหมือนกันแฮะ ไปครับ อื้อหือ ไม่สามารถทำได้นะทุกคน <laughs> รถมันไม่แรงอ่ะ อัตราเร่งมันรอบมันมาช้านะครับ อืม น่าเสียดายจริงๆเลย ได้เท่นะ ไม่ได้แรงนะคันนี้นะ และนี่ก็คือความงามในอีกรูปแบบหนึ่งของเจ้า Spende จี ที สอง ของเรานะทุกคนนะ อันนี้คือโหลดแบบเตี้ยๆเลยนะฮะ แล้วก็ใส่ยางเป็น drag tire นะ เท่ไหมทุกคน อ สวยดีนะ เดี๋ยวให้ดูอีกแบบหนึ่งเป็นแบบยกสูงนะครับ นี่เลยแบบยกสูงนะทุกคน เออ และเดี๋ยวเราจะเอาไปขึ้นเครื่องบินนะ แล้วก็ทิ้งลงมานะ ว่ารถคันนี้เนี่ยจะมีช่วงล่างแล้วก็ยังคงสภาพไว้ได้อยู่หรือไม่นะ เดี๋ยวไปดูกัน เอาละครับผม และตอนนี้เราก็อยู่เหนือพื้นดินประมาณ หมื่น ฟุตได้นะฮะ และเราก็จะปล่อยรถในอีก สาม สอง หนึ่ง ไป จะฮู้เฮ้ยเหมือนเราจะปล่อยไม่ตรงว่ะทุกคน จะโดนสะพานหรือเปล่าเนี่ย โดนแน่นอนเลย เออเฮือนั่นไง <laughs> ลงบนสะพานฮะ โอ้โห take ที่สอง action เอาละ รอบนี้เราน่าจะได้ลงไปบนพื้นถนนสักทีนะ ไปยะฮู มาดูกันครับทุกคน จะทนแรงกดดันขนาดนี้ได้ไหมยะฮูโอ้โห ไม่เป็นไรเลยอะ แล้วก็เด้งนิดนึงนะทุกคนนะ เออหรือว่าผ่าน เอาละครับผมทุกคนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้า Spende จี ที สอง หรือ Porsche จี ที สอง อาร์ เอส คันนี้นะ ถ้าชอบรถคันนี้หรือว่าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับทุกคนฮะ เราจะได้ไว้มาเจอกันอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม